สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำนะคะ ในสูตรของแม่น้อยจริง ๆ แล้วขนมจีนซาวน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นเขาจะใส่เป็นกุ้งแห้งโขลกหรือว่าป่นนะคะ หรือจะใช้เป็นเนื้อปลานะคะ ปั่นลงในน้ำกะทิ หรือจะใส่เป็นหมูแล้วแต่คนที่อยากจะกินนะคะ อันนี้ ในส่วนของขนมจีนซาวน้ำก็จะมีเป็นถ้าตามหลักของเขาอีหลีจะเป็น สับปะรดหั่นกุ้งป่น แล้วก็จะเป็นขิงนะคะ ขิงซอย แล้วก็จะมี เป็นกระเทียมดองหรือเป็นกระเทียมสดก็ได้ที่หั่นนะคะ อันนี้ตามสูตรเขาแล้วก็จะมีพริกหั่นนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาวสำหรับคนที่สับปะรดไม่เปรี้ยว แต่ในส่วนของแม่น้อยแม่น้อยจะเอาสูตรของแม่น้อยก็เลยก็ จะใส่ในสูตรของแม่น้อยเลยก็จะมีหอมแดงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขิง ส่วนนี้จะเป็นพริกหยวกถ้าใครบ่มักกินพริกหยวกใส่เป็นถั่วลิสง ใส่เป็นถั่วฝักยาวหรือจะใส่เป็นแตงกวาได้นะคะ เป็นขนมจีนที่เขาลวกแล้วแล้วก็หั่นพริกชี้ฟ้า มักเผ็ดมักหน่อยเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่นะคะ ตรงนี้จะเป็นสับปะรดหรือบักนัดบ้านเฮาล่ะจ้ะแต่ให้เลือกนะคะ ถ้าจะเอาให้อร่อยเลย ไม่ต้องใช้มะนาวนี่ก็เอาสับปะรดที่อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันจะแสบบ่ต้องใส่บักนาวเลยนะคะ ส่วนกุ้งแม่น้อยได้ลวกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ คนที่ชอบไก่เอาไก่ใส่อะไรก็ได้แม่น้อยว่าอาหารบางชนิดบ่จำเป็นต้องเฮ็ดตามหลักสูตรโดยตรงเป๊ะๆ อาหารบ่มีหลักสูตรที่ตายตัวบ่มีส่วนผสมที่ตายตัวทำทุกอย่างที่อยากกินเฮาอยากกินเฮาก็ใส่ไปจ้ะในนิยามของแม่น้อยนะแม่น้อยก็เสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้สับปะรดหรือว่าบักนัดแม่น้อยได้ชิมแล้ว มันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆดังนั้นบ่ต้องใส่บักนาวแต่ถ้าผู้ใดเอาบักนัดหรือว่าสับปะรดที่หวานๆมา ก็เอาบักนาวมาเสริมนะคะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วที่นี่สำหรับขนมจีนซาวน้ำจะเป็นรสชาติแบบใดจะมีรสชาติ เปรี้ยวๆเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็มออกมันๆแล้วก็จะมีความเผ็ดของขิง และก็พริกที่เราใส่ลงไปนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเลยค่ะ ลวกทุกอย่างที่อยากจะกินมาวางไว้บนจานก่อนนะคะ แต่สับปะรดแต่ข้าวปุ้นซาวน้ำเนี่ย หรือขนมจีนซาวน้ำนี่ขาดไม่ได้ก็คือสับปะรดนะคะแล้วก็น้ำกะทิเดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดน้ำกะทิมาราดกันเลยจ้ะเมนูนี้คือว่าเอาง่ายๆใครอยากกินของในครัวเอาของในครัวเฮามาเอาในตู้เฮามาเฮ็ดแล้วจัดจานไว้เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน้ำราดเลยนะคะ การเฮ็ดน้ำของข้าวปุ้นซาวน้ำก็บ่มีหยังมากมายค่ะใส่หัวกะทิเลยนะคะ ใช้หัวกะทิไม่ได้ใส่เป็นกะทิกระป๋องนะคะ ผู้ใดมักน้ำหน่อยใส่น้ำหน่อยใส่ผู้ใดมักน้ำหลายใส่กะทิหลายก็แล้วกันนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ รสชาติก็กำหนดเอาเองด้วยความตกอยากกินนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แม่ก็จะใส่เกลือลงไปตัดรสชาตินิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมให้ออก หวานเค็มมันนะคะ คนค่ะให้มันละลายนะคะ ในสูตรของแม่น้อยจะบ่ต้องเอาไปปรุงในจาน บางสูตรเขาจะตักแบบว่าเอาน้ำตาลโรยแล้วเอาน้ำปลาใส่แล้วก็จะเอากะทิราด อันนี้แม่น้อยจะปรุงน้ำกะทิไปเลยนะคะ ให้น้ำกะทิเรามีรสชาติไปเลยนะคะ ส่วนน้ำจะเยอะจะน้อยจะมากขึ้นอยู่ที่พี่น้องจะกินนะคะ ใส่กะทิกล่องก็ได้ค่ะ ง่ายสะดวกสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอยากกินขนมจีนแบบนี้ง่ายเลยค่ะ ลวกใส่จานไว้หมดทุกอย่างแล้วก็มาเฮ็ดน้ำราดแค่นั้นจบค่ะ เมื่อคนให้มันละลายใส่กันแล้วก็ชิมค่ะ ให้ได้รสชาติหวานเค็มมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีความเปรี้ยวกับความเผ็ดรออยู่ในจาน เสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้ยากเลยเห็นบ่คะ ความหวานความเค็มก็มีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเทใส่ขนมจีนเราเลยจ้ะ เราก็เอาน้ำที่เราเฮ็ดไว้นะคะ มาราดลงเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าแล้วก็กินได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ เน้นว่าให้ราดลงตรงเส้นขนมจีนจะดีที่สุดนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะ เส้นขนมจีนจะได้ดูดเอาความชุ่มฉ่ำ เมนูนี้บ่เลี่ยนนะคะ เพราะว่ามีพริกแล้วก็มีความเปรี้ยวนะคะ มันจะออกครบเลยค่ะ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดนะคะ นี่จ้ะ ง่ายๆบ้านๆ เราก็ได้แล้วสำหรับขนมจีนซาวน้ำของเราเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งนะคะ เสร็จแล้วสำหรับขนมจีนซาวน้ำ คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วกินได้เลยนะจ๊ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆตามสไตล์ของแม่น้อยอีกเหมือนเดิมจ้ะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ